สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่อง saengduen channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แสงเดือนจะพาไปทำกล้วยเบรกแตกค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้ได้แก่กล้วยสุกงอมค่ะ น้ำมันพืช แล้วก็ใบเตยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม วันนี้เราใช้เป็นมีดปอกผลไม้แบบสองคมนะคะ ในการหั่นกล้วย กล้วยเราจะได้บางๆค่ะ พร้อมแล้วเริ่มหั่นกันเลยค่ะ ระหว่างนี้แสงเดือนขอทำการหั่นกล้วยก่อนนะคะ กล้วยที่เราหั่นก็จะประมาณนี้นะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มลงกระทะกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรานำกระทะไปตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะคะ ไฟที่เราใช้วันนี้เป็นไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนค่ะ นำน้ำมันตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะคะ จึงค่อยใส่กล้วย ให้เราทำการเกลี่ยกล้วยเบาๆออกจากกันนะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยจับกันเป็นก้อนค่ะ กล้วยที่เราทอดวันนี้ไม่ได้ทำการใส่น้ำตาลนะคะ เพราะเราเลือกกล้วยที่สุกงอม ดังนั้นกล้วยจะมีความหวานของกล้วยเองค่ะ การทอดกล้วยอาจจะใช้เวลานานหน่อย เพราะเราใช้ไฟอ่อน ถ้าเราใช้ไฟแรงจะทำให้กล้วยเราดำและไหม้ได้ค่ะ เมื่อกล้วยของเราเริ่มเหลือง ให้เรานำใบเตยที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปทอดด้วยนะคะ พอกล้วยของเราเริ่มเหลือง เราก็ทำการตักขึ้นได้เลยค่ะ นำกล้วยขึ้นมาพักบนตะแกรงที่เราเตรียมไว้ และทำการเกลี่ยเบาๆเพื่อไม่ให้กล้วยจับกันเป็นก้อนค่ะ แค่นี้กล้วยเบรกแตกเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอกล้วยเริ่มเย็นให้เราทำการเก็บใส่ถุง หรือภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ สูตรนี้จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะคะ แสงเดือนขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเดือนทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ